อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่
ใคร หนอ ใครกันที่เรา ใคร หนอ ชักชวนคนไหนที่จะร่ำรอง ทดแทนบุญคุณ ที่ที่ระทึกในพริบตาขอให้แม่แม่ได้เข้มแข็งกับฉันขอขอขอไม่ถอยไปเสียก่อน ขอหนึ่งวัน ให้ใช้ลันลา ที่รักลุกใจฉันที่ลันลา เชื่อไหมว่าคนที่เราไม่ชอบไม่ชอบของเสียใจเลย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงน้องแต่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 ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลองจะเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้ใช่แล้วเห็นหน้า ฝากไว้กับใจน้องหัว ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารขององค์อาทรแม่ ที่ร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจ กว่าชายขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกทนเดียวดาย
เตรียมตัวเลยลูก
ความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปด้วยเมื่อเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ ชายได้กวัดแกว่ง แรงจากอา ซึ่งอำนาจกำแข็งแรงยิ่งกว่า อันมืดไกวเปลสายแต่ไรมา คือคาถาครองพิภพ จบสากล
ไม่ขึ้นเสียงดี จึ๊บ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 เออเอวดีๆเอวดีหมอแคนจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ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  โอ้ อ่าเสื้อเสื้อพอเราฝ่ายชายไปแล้วดิเอาหัวแก๊สเพื่อกับเปลี่ยนด้วยหัวแก๊สมาแล้วดิเออนั่นมาแล้วเปลี่ยนแล้วบาดนี้หัวแก๊สกับเปลี่ยนใหม่ โอ้ โอ้มีว่าคนจูงไฟบาดนี้เอาโอ้ นี่แหละครับเมืองอีสาน โอ้ หาเรื่องก็กินได้หาเก็บ ผักเก็บหญ้ากินก็ได้เมื่อนะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้หาจักเทีย
ฟ้าฟ้าห้องตึง
โอ้ โอ้ยฟ้าห้องตึงรวดนะ
พวกเจ้าหน้ามา กัน แต่เจ้า กล้วยเขา แม่นใสใสเอากล้วยเขา
เป็น
ใสใส
เออ
อ๋อ
ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่นิดเป็นร้อยนิดเป็นร้อยนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนจะมาก็ได้เวลาย่อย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  ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดแต่นิดเป็นร้อยนิดเป็นร้อยนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนจะมาก็ได้เวลาย่อย
ทำให้คุณแม่เสียใจ แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ขอคุณแม่ จงอโหสิกรรมให้ลูก บุญบารมีอันใด คุณแม่ของลูก มีความสุข อยู่เป็นร่มโพร่มไทร ของลูกคนนี้ ตลอดไป และลูกขอสัญญาว่า จะเป็นเด็กดี กระทำแต่กรรมดี เพื่อให้คุณแม่ได้มีความสุข ตลอดไป สูดลมหายใจลึกๆสักครู่หนึ่งครับเจริญ จะ ตอบแทนพระคุณของแม่ด้วยการถ่ายรูปแต่ละคู่ให้ครบนะครับเพราะฉะนั้นเราขอเวลาให้ลูกได้กราบแม่เป็นเวลาประมาณสองนาทีนะครับคุณแม่ใช้มือลูบหัวในขณะที่ลูกกราบ
คุณแม่เป็น เป็นสิ่งที่ เทิดทูนบูชานะลูกๆนะ ถ้าแม่เรา นะเกิดขึ้นมา ดูดนมแม่นะดูดนมแม่ทางสะดือนะครับคุณแม่กินอะไร ลูกก็ได้ รับประทานด้วยนะครับ ออก เมื่อคลอดมานะครับคลอดมาเก้าเดือนอุ้มท้องเก้าเดือนจะเดินไปไหน ก็ลำบากก็คือ ลูกต้องดูดนมแม่นะ ดูดนมแม่นั่นแหละนะ แม่ก็เหมือนกันพ่อก็เป็นแม่เหมือนกัน นะเห็นคุณแม่คลอด หรือร้องไห้ลูกร้องไห้ ความลำบากความรักความเอ็นดูมันจะมานะ ก็อยากจะฝาก